การเช็คอินออนไลน์การบินไทยครั้งแรกนะครับทำยังไงไปดูกันครับสำหรับครั้งแรกนะ ใครที่รู้อยู่แล้วอย่าเพิ่งรำคาญนะครับ ผมจะทำละเอียดหน่อยนะสำหรับคนที่เช็คอินออนไลน์ครั้งแรกนะครับจำไว้นะครับ การเช็คอินของการบินไทยต้องเช็คอินล่วงหน้าไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับคำว่าไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือ หนึ่ง วันเต็มๆนะครับ ถ้าเช็คอินล่วงหน้า สอง วัน สาม วันไม่ได้นะครับจำไว้เลยว่าสมมุติของผมเนี่ยเที่ยวบิน เจ็ดจุดสี่ห้า ผมก็ต้อง เจ็ดจุดสี่ห้า วันอาทิตย์เนี่ยเพื่อที่จะทำเช็คอินของวันจันทร์ เจ็ดจุดสี่ห้า เที่ยวบินนั้นนะครับ อันดับแรกไปโหลดแอปนะครับ Thai Airways นะ พิมพ์คำว่า Thai Airways หรือว่า อาร์ โอ พี ก็ได้นะหลังจากนั้นก็ลงทะเบียน ผมจะข้ามขั้นตอนการลงทะเบียนไปเลยนะครับ มาเปิดแอปเลยนะ ถ้ายังไม่ถึงเวลานะครับ มันจะขึ้นสีเทาๆ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือผมประมาณตีห้านะ มันก็เหลืออีก สอง ชั่วโมงใช่ไหมครับ ต้องรอก่อนให้ถึงเจ็ดโมงกว่าถึงจะทำได้ ตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบสองนะครับ ก็คือเลยเวลา เจ็ดสี่ห้า แล้วทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นกดไปที่แอปได้เลย